สบายดีพี่น้อง สบายดี FC มันเฮ็ดหยังคือเสียงอึกกระทึกอยู่ฮึ กี่เพิ่นหลายจกดากหมูบ่ฮึ หมูตัวใดขึ้นน่ะสองโตบ่ พอสิเอาหมูสองโตขึ้น โอ้ย เกิดเขาบ่ใส่ให้ลูกใจ
เหยียบตีนมึงแล้ว ไล่คอกคุณจะหอดคอก ขี้
ขนาดตารางคอกแล้วล่ะโอ้ยขี้เอ้ยจะเป็นบ่จักขี้เดียดบ่ลูก เหยียบไปไปนานๆๆ พอแห้งนะหมูแหลนอยู่
แม่จะคอกคุณจะคอกพี่เหรอ
อย่าขี่นะ
แอะขี้แอะ แอะแอะมาจะยึดห้า แตงห้าแกน มึงขี่มันเลย อยากมูจำคนนี้ อย่าเข้าไปโอ้ย
ดึงส่งให้ลูกนะดึงขึ้นดีๆนะส่งมันสิลงจอนกับขี้หมูนะ ดึงส่งให้ดีๆดึงส่งดอกในผมมาจากบ้านล่างมาจากล่างง่าย หมูเมื่อยนะเฮ้ยออกมานะ
มันออกกำลังกายเบิ้ล
เฮ้ย
บอกที่สี่
มันยังหมอบาดนี่ ผัดปล่อยยังมาหากูเนาะหมอว่ะ ของนี่เฮ้เฮ้ เฮ้ยมันเฮ้เฮ้ออกออกมันสิแล่นมันสิค้ากระโหลยกระเหลเอาไปข้อเก่าพูมันจังได้จับเอาไปข้อเก่าพู
เฮ้ยจับหัวหันกันเลย
มันสิไปเกลือหมู
เรือบ่าว่ามันจะใส่น้ำ
ไปออกไปข้อพูก็มันได้จับพู
โอ้ยของมันเปื้อนแล้ว ไอ้เฮ็ดลูก อย่าจับเพราะนั่นไอ้เฮ็ดอันนั้นนะ โอ้ยตัวนี้ตุ่มบ่ได้มาสี ตุ่มได้เลย นานเบิดอะไรแนวหนึ่งเบิดวัน
นี่ได้ตัวนี้ก็คือแดงอีกแล้วนะนี่ นี่น่ะฮีตัวนี้ก็อีตัวนี้ก็ขึ้นอะไร
สองตัวนะวะ
นี่น่ะนี่
จับมาละมือ
อ้ามมันอ้อยอี อีอ่ะอี
เบิ่งมือตอนจับยัง จับแอวมันยังอ่อนยังไงห้อง
อียังใส่ไหน
เอ๊ะ
เอา จะปตีแห้งก็ดอกโดยเสียงขับกันนึกว่าตีหมูเป็นตีคน ขี่หมูนี้ป้าพอมึงหลดเลย
เจ็บขา
ฮัลโหล
อย่าเฮ็ดได้ อย่าเฮ็ดได้
ก้นมันน่ะนะ ใช่บ่ ก้นเป็นก้นใช่บ่ ลองดูก่อน
อย่าเข้าไปนะ โอ้ย มันเข้าไปไล่พวก เหยียบมัน เฮ็ดมัน เข้าไปนะ
เอีย
เอื้อ เอื้อ มันเหยียบตีนมึง นี่ไปเฮ็ดมันกวนนะ หมูสิเศร้าเบิดแหละ มาแต่เฮ็ดไงก็หมู่อะ ซ้ำหมูซ้ำเบิดแหละ
พอ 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 หมูแล่นแตกกระโพกออกมา เอา เฮ้ย ทางน้องป๊อบตื่นเสียงอีกี่แหละ เต้นเป็นดอกๆ ไปเลย
ออกไป เอาพ่อสิออกกัน บายนี่ตัวใหญ่หน่อย บายนี่ บายนี่
เมื่อยบ่
แล้วมันบอกเวียงมาลักน้ำหมูกูบ่เนาะ น้ำแตก น้ำแตกก็เรียก
เอาซ้ำสติสะใจ ใจเอ้ย ซ้ำสติ
ไม่ใช่เลย
โอ้
เอ๊ะ แอะ ไปมันกินน้ำ น้ำมา โอ้ มึงนี่
ไปเป่งกิน
เป่งกินได้แล้วก็ก้มกินในหมู ไปเอามา เอามา กินเลย
โอ้ ไปเป่งกินอยู่ถ่อใส่ไว้ให้แม่หมู ลูกก็ดิ โอ้ย เมื่อยนอนมืนตาให้หลอกล่ออยู่
นี่แหละแม่บ้าน
ใช่ มันเมื่อย มึงดูนี่
มาเด้อ มาเด้อ โอ้ มึงนี่เอามานะ เอามาเป็นผิดเป็นไปกูนี่นะ
สิไปเข้าห้องน้ำ พอได้ไปลงโถส้วมนะ โอ้เด้ บ่เห็นสลังเลยเด้ นางกรีดนะ นี่นะ
ไงไว้บ่อยู่
หึ
ไงไว้อยู่บ่อยู่
ก็ไว้อยู่ส่ำนี้
เบิ่งดู เบิ่งก้นมันก้นมาแล้วนะ แต่ละตัวเริ่มก้นมาบ่แล้ว ก้นเป็นก้นแล้วนะ มันจะจับ เออเสียงยังจับเหมือน
มันไปเฮ็ดโถขี้เด้อหาใจ เราเมือบ้านบ่ ใหญ่แล้ว เฮ้ย อันนี้คอกมาใหม่เด้นี่พี่น้อง ใหญ่เบิดแล้ว ใหญ่เบิดแล้ว หมูกะขึ้นสองโตสามโตเลย เตรียมผสม เตรียมผสมพันธุ์ เมื่อยบ่ลูก
ไป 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 ไปแล้ว
มึงดูหมูมันเมื่อย มันจะนอนลวกลอกกี่ไหล่มัน คือบ่นอนกอดกันบัดนี้ นอนไผนอนมันล่ะบัดนี้ เห็น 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 เห็นมันไปเข้าคอกกรงหมูแล้ว เข้ากรงหมูแม่พันธุ์แล้ว ใจก็งามหมูลายสองโตนี่ใจ ใจ ก็งามหมูดำๆ สองโตนี่ใจ ก้นมันใหญ่ๆ อะ งามเด้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
พร้อมผสมเลยนะ ขึ้นเลยนอกๆ ตัวนี้ก็คือกัน สาวอันนี้ก็คือกัน สาวอันนี้ยังลงเลยบ่ หรือจั่งใด สามโต
เออ ไปเรื่อยๆ ไป
เอาพี่น้องเอ้ย เข้าเมือก่อน สวัสดีจ้า สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ